วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องห่วงยางครับ ห่วงยางเนี่ยคือไขมันที่เก็บอยู่ช่วงบริเวณนี้ บางคนเนี่ยมีไขมันช่วงนี้ช่วงนี้ บางคนมีช่วงนี้ ร่างกายคนเราเก็บไขมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีลักษณะอ้วนมากๆเลยแต่ไปใหญ่ที่ขา บางคนอาจจะขึ้นมาใหญ่ที่หน้าอก สิ่งที่แตกต่างกันแต่ละคนคือเรื่องของฮอร์โมน มันมาจากพฤติกรรมการกิน การออกกำลังกาย พักผ่อนและการใช้ชีวิต เพราะว่าการกินนั้นส่งผลต่อฮอร์โมนที่เขาเรียกว่าอินซูลิน จะทำหน้าที่ในการเอาน้ำตาลในเลือดไปเก็บในตับหรือในกล้ามเนื้อสำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็จะมีสองเคส คืออินซูลินไม่หลั่งกับอินซูลินหลั่งก็เรียกว่าเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่าในตับมันไม่ตอบสนองทำให้น้ำตาลในเลือดสูงนั่นเอง ทีนี้ครับเรามาดูพฤติกรรมที่มีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องไขมันตรงห่วงยางกันดีกว่า ข้อที่หนึ่งกินเยอะผมเป็นคนที่กินไม่ค่อยถี่ แต่ว่ากินมื้อใหญ่มากนะฮะอย่างเช่น อาจจะกินแค่เช้ากับเย็นกลางวันไม่กินข้าว มีปัญหาคือกินข้าวมากกว่าหนึ่งจาน กินข้าวเสร็จแล้วต้องต่อด้วยขนม ขนมเสร็จต่อขนมอีกรอบใครที่เป็นอย่างนี้อยู่ รู้ตัวไว้เลยนะครับว่าควรจะต้องเปลี่ยน ข้อที่สองคนที่มีพฤติกรรมชอบกินแป้งและน้ำตาลเยอะๆเช่น snack ตอนบ่ายไม่รู้กินอะไรดี ขนมปังกับนมเปรี้ยว เย็นไม่รู้กินอะไรดี กินข้าวเสร็จปุ๊บไปต่อขนมเค้กต่ออะไรอย่างนี้ แล้วระหว่างวันดื่มชาไข่มุกแป้งแป้งแป้งน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล สิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราคืออินซูลินมันหลั่งออกมาเยอะมากและหลั่งแทบจะทั้งวันเลย พออินซูลินหลั่งต้องเอาน้ำตาลทั้งหมดเนี่ยไปเก็บปัญหาคือ ระหว่างวันเนี่ยเราไม่ได้ออกกำลังกายทั้งวันทำให้น้ำตาลไม่มีที่ไปลง เพราะว่าเซลล์กล้ามเนื้อก็บอกเอ้ยพอแล้วเยอะแล้วตับก็บอกว่าเอ้ยเต็มแล้วปัญหาที่จะเกิดขึ้นคือ แล้วไอ้พลังงานที่รับเข้าไปทั้งหมดส่วนใหญ่จะไปเปลี่ยนเป็นไขมัน ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะมาเก็บตรงห่วงยางนั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นก็ตัดแป้งสิ ซึ่งเราไม่สามารถตัดแป้งได้ ร่างกายคนเราเนี่ยต้องใช้คาร์โบไฮเดรตเพราะคาร์โบไฮเดรตถูกย่อยเป็นน้ำตาลไปให้สมอง ใครที่เคยลองอาจจะมีปัญหาเรื่องคิดอะไรไม่ออกหงุดหงิด และมันยิ่งตัดยิ่งโหย ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องกินแป้งต่อไปในปริมาณที่พอเหมาะ เทคนิคที่อยากจะแนะนำข้อที่หนึ่งตัดมื้อให้ถี่ขึ้น จากผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่งานยุ่งมาก กินข้าวเช้ามื้อเบ้อเร่อเลย ขนมปังห้าแผ่นกล้วยสองลูก แล้วตอนเย็นอีกทีหนึ่งเนี่ยข้าวสองจาน แล้วยังมีแบบพวกมันบดพวกเวย์ปั่นอะไรพวกนี้อีก ซอยให้มันถี่ขึ้น อาจจะเอากล้วยตอนที่กินตอนเช้าเนี่ยเอาไปกินตอนบ่ายลูกหนึ่งขนมปังจากที่เคยกินห้าแผ่นเอาไปกินตอนบ่ายแก่ๆอีกนะครับแล้วตอนเย็นก็จะซอยไปเรื่อยๆทำให้ทั้งวันแต่ที่เราเคยกิน สองถึงสาม มื้ออาจจะกินประมาณ ห้าถึงหก มื้อ แต่เป็นมื้อที่เล็กลง วิธีแก้ตรงนี้จะทำให้อินซูลินมันหลั่งแต่ว่ามันไม่ peak เยอะเกินไปเพราะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปมันอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ หลังจากที่เราทำอย่างนี้แล้ว เราอาจจะต้องไปตัดแหล่งแป้งและไขมันที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเวทตอนเช้า อาจจะกินข้าวตอนเช้าตรู่และกินข้าวอีกทีหนึ่งตอนมื้อเที่ยงแต่ตอนเย็นอาจจะกินข้าวน้อยลงเพราะว่าเราเล่นเวทไปตอนเช้าแล้วร่างกายเราต้องการแป้งในช่วงเวลานั้นการที่เราไปกินแป้งเยอะๆในมื้อเย็นเนี่ยจะไม่ได้ช่วยอะไรมากถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเวทตอนเย็นเราก็ต้องมา plan ว่าระหว่างวันเนี่ยแป้งน้ำตาลให้น้อยแต่ช่วงเย็นเราจะกินแป้งให้พอดีหลายๆคนที่เป็นนักเรียนผมมีปัญหานี้คือเขาจะชอบกินแป้งมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ตอนเย็นเล่นเวทเสร็จสองทุ่มนอนเลยไม่ยอมกินแป้งช่วงเย็นเพราะว่ากลัวอ้วนอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากว่าหลังจากที่เราเล่นเวทเสร็จแล้วร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งเนี่ยกลับเข้าไปทดแทนพลังงานเดิม plan อาหารทั้งวันให้ดีนะครับแป้งกินได้แต่จะไปกินช่วงเวลาก่อนและหลังเล่นเวทจะดีที่สุดระหว่างวันนั้นพยายามลดพวกที่เป็นน้ำตาลพยายามกินแป้งขาวหรือแป้งขัดขาวที่ผ่านการแปรรูปให้น้อยลงแทนที่จะกินขนมปังเปลี่ยนมากินฟักทองหรือแทนที่กินข้าวขาวเปลี่ยนมากินข้าวซ้อมมือในบางมื้อจะช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นเพราะว่ามันมีไฟเบอร์ครับสรุปการที่เราบริหารเรื่องการกินแป้งและการจัดสรรเวลาการกินมันช่วยได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งแต่ถ้าคุณยังมีไขมันเยอะอยู่ทั้งตัวสิ่งที่คุณควรทำอันดับแรกเลยคือการลดไขมันทั้งตัวและตั้งใจออกกำลังกายให้สม่ำเสมอคุมอาหารให้ดีและเดี๋ยวมันก็ค่อยๆลดไปเองแต่ถ้าคุณยังเป็นแบบผมคือตรงนี้มันมา lean แล้วแต่ตรงนี้มันยังมีอยู่อาจจะต้องมาดูว่าเราทำอะไรผิดพลาดอยู่ในระหว่างวันครับวันนี้ก็ขอให้สนุกกับคอนเทนต์นี้อย่าลืมแชร์กับเพื่อนที่มีปัญหาเดียวกันและอย่าลืมกดไลค์เพจของเราและกด subscribe YouTube Channel ของเราด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fitjunctions Studio ครับเรามีทั้งหลักสูตร online training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการและก็เรื่องออกกำลังกายเพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับ